ฟ้ายังเมตตาสกุลเจ้าอยู่ เพียงแต่ต้องทำให้พวกนางแม่ลูกต้องลำบาก
ใต้เท้าก็เหมือนกันครับ
ไล่ทุกคนออกไปแล้วใช่ไหม ถึงเวลาแล้ว คนที่เราต้องการตัว ยังไม่มา คนที่ชื่อเฉินอิงอยู่ไหม
อยู่นี่ครับ
นี่เป็นลูกชายเจ้าใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
ตามเข้ามา นี่ไม่ใช่ลูกชายเจ้า
เขาเป็นลูกชายข้าหัวเขามีรอยปาน
เจ้าว่า ถ้าเป็นลูกเจ้าจริงๆ พ่อแม่คนอื่นมาตั้งนานแล้ว ทำไมมีแต่เจ้าที่ไม่มา มีเรื่องอะไรรั้งเจ้าไว้อย่างนั้นเหรอ เด็กคนนี้คือเด็กของสกุลเจ้าใช่ไหม
เขาไม่ใช่เด็กสกุลเจ้าเขาเป็นลูกข้าจริงๆ
ข้าเชื่อ แต่ถึงเที่ยงคืนแล้ว เด็กตั้ง100 กว่าคนต้องตาย นอกเสียจากข้าจะหาเด็กนั่นเจอ
ข้าสารภาพแล้ว ข้าเป็นคนพาเด็กสกุลเจ้าไปเอง ข้าเป็นคนทำคลอดให้หูหยิน
งั้นก็ไม่ถูกแล้ว ในเมื่อเด็กเกิดมาแล้ว ทำไมจวงจีหูหยินไม่พาหนีไปเอง ทำไมถึงได้มอบเด็ก ให้กับคนอย่างเจ้าล่ะ
นางบอกว่าถ้านางแกล้งตายตอนที่ท้องข้าน้อยก็สามารถพาเด็กหนีออกมาได้
ถ้างั้นเจ้ามอบเด็กให้ใครไป
ข้าน้อยพูดไม่ได้
พูดไม่ได้งั้นก็ช่างเจ้า งั้นข้าจะไปบอกกับพ่อแม่ทุกคนข้างนอก ว่าฆาตกรที่ฆ่าเด็ก100 กว่าคนน่ะ ข้าเจอตัวแล้ว ข้าเจอตัวแล้วข้าเจอตัวแล้ว
ข้าส่งเด็กสกุลเจ้าให้กับไต่เท้ากงสุลไปแล้ว
ลูกของพวกเจ้า ปลอดภัยแล้ว
ถึงแล้ว
เด็กสกุลเจ้าต้องอยู่ในนี้นะ ข้านึกมาตลอดว่าใครซ่อนเด็กนั่นไว้ ท่านก็น่าจะรู้ตั้งนานแล้ว แต่ว่าเด็กคนนั้นหนีไปไกลแล้วล่ะ ท่านปล่อยเด็กคนนั้นไปเถอะนะ ปลดปล่อยเขาก็เหมือนกับปลดปล่อยตัวเอง เด็กสกุลเจ้านั้นจะต้องอยู่ในนี้นะ
ตอนที่จวงจีหูหยินมอบเด็กให้กับข้าบอกว่าถ้าเขาโตแล้วห้ามบอกว่าพ่อแม่เขาเป็นใครห้ามบอกว่าศัตรูเขาเป็นใครให้เขาอยู่อย่างคนธรรมดา
อุ้มเด็กมาให้ข้าดูสักครั้ง แล้วข้าจะให้เจ้าพาเขาไป ข้าก็บอกแล้วไง ว่าเด็กสกุลเจ้าคนนั้นหนีไปไกลแล้ว ถ้างั้นต้องเสียมารยาทละ ยิ่งดังก็ยิ่งดี
แต่เท้าถูกอันแต่เท้าแต่เท้า
อย่าคิดนะว่าจะเอาเด็กคนนี้ไปได้
แต่เท้าถูอัน
จวงจีหูหยินมองคนไม่ผิดเลย แต่ตอนนี้พวกเขามองผิดแล้ว ส่งเด็กมาให้ข้า
แต่เท้าปล่อยเขาไปเถอะข้าหักหลังเขาให้ข้าตายแทนเถอะ
ข้าไม่ฆ่าเขาหรอก ข้าแค่อยากจะเห็นหน้าเขาสักครั้ง
จะให้ท่านไม่ได้
แล้วนางเป็นใคร
นางเป็นเมียข้าเอง
แล้วทำไมจะต้องกอดเด็กที่ไม่เกี่ยวข้องกับเจ้าแน่นขนาดนั้น
เพราะพ่อแม่เขาตายหมดแล้ว
พวกเจ้าไม่ให้เด็กกับข้าก็เท่ากับบังคับให้ข้าฆ่าเด็กคนนี้
ส่งมา ส่งมา แต่ท้าถูอัน ท่านสัญญาว่าจะแค่ดูเขานะ
คนต่อไป เชิญอิง เอาลูกเจ้าไป
ถูอันกูทำยังไงถึงจะให้ทุกคนกลัวข้า
เรื่องนี้ง่ายมาก นั่นคือต้องจำชื่อพวกขุนนางให้หมด
ต้องจำให้หมดเลยเหรอ
ต้องจำให้หมด เพราะว่าทุกคนต่างก็มีสิทธิ์เป็นศัตรูกับท่าน
แล้วท่านมีศัตรูไหม
ไม่มีแล้ว
ฮะทำยังไงถึงไม่มีศัตรูล่ะ
พรุ่งนี้ตอนว่าราชการ ควรจะทำอะไรก่อน
อ๋อ ถูอันกู
ครับ
อะไรคือคำว่าคุณธรรม
คุณธรรมคือจริยธรรมอย่างหนึ่ง ก็คือ การเป็นคนดี
ห่างไว้ลูกอย่าเข้าไปใกล้เชียว
หยุดนะ
ข้าไม่อยากเห็นเจ้า
พวกขุนนางฆ่ากันไปมา เกี่ยวอะไรกับคนธรรมดาอย่างเจ้า เจ้าถึงได้ช่วยเด็กสกุลเจ้า
ไหนบอกว่าจะไม่ตามมาไง
ถ้ารู้ว่ายังไงเด็กสกุลเจ้าก็ต้องตายอยู่ดี ข้าก็คง